สวัสดีนักเรียนทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับครูศิริโชคนะครับกับกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะครับวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับก็ครั้งนี้ก็เข้าสู่ ภาคเรียนที่2แล้วนะครับก็เป็นสัปดาห์แรกนะครับที่เราต้องเรียนกันในรูปแบบนี้ไปก่อนนะครับนักเรียนครับ ใน หน่วยการเรียนรู้ที่เราจะเรียนคือหน่วยการเรียนรู้ที่8นะครับก็จะเป็นเรื่องเศษส่วน และการบวกการลบเศษส่วนนั่นเองนะครับ เคยได้ยินไหมครับคำว่าเศษส่วน รูปนี้คือรูปอะไรครับ รูป มีเด็กกี่คนครับเนี่ย4คนทำไมนะครับกินพิซซ่านะครับเป็นชิ้นเป็นชิ้นแต่ละคนก็ ถือคนละชิ้นใช่ไหมครับ กินทั้งหมด4ชิ้นเหลือ2ชิ้นนะครับ เห็นไหมครับมันจะมีการแบ่งสัดส่วนเป็นชิ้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 นละเท่าๆกันนะครับ โหน่งรับประทานพิซซ่า2/8ชิ้น คืออะไรเนาะ อาร์มรับประทานพิซซ่า2/8ชิ้น ทรายรับประทานพิซซ่า1/8ชิ้นอ้าวแล้วก็ แหม่มรับประทานพิซซ่า1/8ชิ้นอ้าวแต่ละคน ได้ทานไม่เท่ากันนี่นา ไม่เท่ากันตรงไหนไม่เท่ากันอย่างไร เดี๋ยวเราเรียนเรื่องนี้เราจะรู้ทุกคำตอบในนี้เลยครับ เขาถามว่าทั้ง4คนรับประทานพิซซ่าทั้งหมดเท่าไหร่และเหลือพิซซ่าเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมารู้กันตอนจบหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ เรามารู้จัก เศษส่วนกันก่อนดีกว่าตอนนี้ครูก็มีอุปกรณ์มาให้ทั้งหมด3ชนิด3อย่างแล้วกัน3อย่างนะครับก็จะมี1รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า2รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสผืนผ้าเป็นไงจะมีด้านกว้างและด้านยาวนะครับส่วนจัตุรัสด้านทั้ง4ด้านยาวเท่ากันนะครับแล้วก็อันสุดท้ายคือวงกลมนั่นเองนะครับ ครูเอามาทำไมครับ นำกระดาษนะครับมาแบ่งเป็นส่วนส่วนละเท่าๆกันโดยใช้ ดินสอแบ่งส่วนนักเรียนว่าจะแบ่งอย่างไรได้ครับเราก็ต้อง วัดกึ่งกลางแล้วก็ลากแล้วก็ลากอย่างเงี้ยวัดกึ่งกลาง วัดกลางแล้วก็ลาก เดี๋ยวเราเอาแค่อันเดียวก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวดูนี้กันแล้วกันนะครับแบ่งอย่างนี้ไปเลยครับแบ่ง2ส่วน3ส่วน4ส่วน เห็นไหมครับแต่ละอันครูก็แบ่งไม่เท่ากันนะครับรูปแรกครูแบ่ง2ส่วนนะครับรูปที่2ครูแบ่งเป็น3ส่วนส่วนละ เท่าๆกันรูปที่4แบ่งเป็น4ส่วนส่วนละเท่าๆกันถ้าใครอยากลองทำนะครับนักเรียนเอามาเอากระดาษขึ้นมา นักเรียนไม่จำเป็นจะต้อง ลากก็ได้หรือนักเรียนพับครึ่งเลยถ้าเป็นครึ่งหนึ่ง พับครึ่งได้เลยครับแต่ถ้าเป็น3ส่วนอาจจะต้องมีการวัดนิดนึงเพื่อให้แต่ละสัดส่วนทำไมกันเท่ากันนะครับส่วนวงกลมก็พับไปพับอย่างนี้ได้เลยนะครับเราก็จะได้สัดส่วนออกมาถูกไหมครับ แต่ละส่วนนี่ต้องเท่ากันด้วยนะครับ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบ่งออกเป็น4ส่วนส่วนละเท่าๆกันนะครับเราจะเขียนว่า1/4นะครับแต่ละอันนะครับนักเรียนดูตรงนี้นะครับ เศษ1/4นะครับ เอาง่ายๆคือเฉพาะตรงเนี้ย มันคือ1มันคือ1ใน4ใน4ส่วนเราเลยเรียกว่าเศษ1/4อันนี้ก็เป็นเหมือนกันครับอยู่ในช่องนี้ก็เป็นเศษ1/4นี่ก็เศษ1/4นี่ก็เศษ1/4คือแต่ละช่องคือเศษ1/4หมดเลยนะครับ เราจะเขียนแทนด้วยนะครับ1ใน4เห็นไหมครับเขียนแทนด้วย1/4หรือเราเรียกว่าเศษ1/4นะครับ มันเป็น คำอ่านนะครับเพราะว่าตัวเศษจะดูอยู่ด้านบนส่วนตัวส่วนจะอยู่ด้านล่างนะครับจะเป็นคำอ่านที่ว่าเศษ1/4ตรงคำเลยครับเราเวลาเราอ่านไล่มาเลยเศษ1/4อย่างนี้เลยนะครับเศษ1/4อย่างนี้เลยนะ ง่ายไหมไม่ยากนะครับน่าจะไม่ยากนะครับ เดี๋ยวดู รูปต่อไปเลยครับ รูปนี้ คราวนี้เราจะระบายให้ดูนะครับเป็นการระบายนะครับรูปนี้เขียนแทนด้วยเศษ1/3เพราะอะไรเพราะเราระบายกี่ส่วนครับ เราระบายแค่1ส่วนคือตรงนี้นะครับนักเรียนสังเกตนะครับเราระบายแค่ตรงนี้นะครับคือ1ส่วนแค่ส่วนเดียวจากที่มีทั้งหมดกี่ส่วนเวลานับ เศษเนี่ยเศษนับที่ระบายสี นะครับเศษนับที่ระบายสี ส่วนตัวส่วนนับไม่นับสีนะครับไม่แยกสีนะครับนับจำนวนชิ้นของรูปที่มีนะครับ เวลานับเศษระบายกี่ชิ้น1ชิ้นเห็นไหมครับตรงนี้ตัวนี้คือตัวเศษ ส่วนตัวส่วนนะครับนักเรียนจะต้องนับที่แบ่งออกเป็นกี่ชิ้นครับ1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้น นะครับหรือง่ายๆนะครับนักเรียนทำอย่างนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวดูรูปต่อไปแล้วกัน เดี๋ยวครูจะทำให้ดูถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ถ้านักเรียน จะแยกให้ออกเลยเลยขีดนี้เลยนี่ขีดลากออกไปเลยเอาดินสอขีดเลยปื๊ดปื๊ด แยกออกเลยเป็นกี่อัน2อันเพราะนั้นตัวบนคือ2ส่วนตัวล่างนักเรียนก็นับนักเรียนไม่มองสี ถ้าตัวบนนักเรียนจะมองสีนะครับส่วนตัว2นักเรียนไม่มองสีนักเรียนจะขีดข้างในเลยมีกี่ส่วน1 2 3 4 5นะครับก็มีทั้งหมด5ส่วนก็ได้แหละเศษ2ส่วน5นะครับเวลาเขียนตัวเศษนะตัวเศษด้านบนนะให้นับที่ระบายสีนะครับส่วนตัวส่วนให้ดูว่าแบ่งทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับซึ่งนะครับนักเรียนบางคนจะสับสนนะสับสนอย่างไรครับพอนักเรียนเจออย่างเงี้ยนักเรียนจะเขียนตัวเศษไม่ค่อยมีปัญหานักเรียนจะรู้แล้วว่า2เขาระบาย2ส่วนแต่ตัวส่วนนักเรียนชอบเขียน3มา เหมือนว่า ตัวส่วนคือตัวที่ไม่ได้ระบายสีไม่ถูกต้องนะครับความคิดนี้ไม่ถูกต้องนะครับส่วนคือนักเรียนจะต้องนับทุกชิ้นเลยนะครับนับทุกชิ้นที่แบ่งเป็นส่วนเลยนะครับก็คือรูปหนึ่งแบ่งเป็นกี่ส่วนตัวนั้นก็จะต้องเป็นค่านั้นนะครับไม่ใช่ส่วนที่ไม่ใช่ระบายสีนะไม่ใช่นะครับนักเรียน นะครับ อ่ะครับดูรูปสุดท้ายนะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับนักเรียนก็มาถึงนักเรียนนับชิ้นที่ระบายสีกันเลยครับ นับชิ้นที่ระบายสีมีกี่ชิ้นครับ1 2 3 4 5นักเรียนได้5แล้วเขียน5เลยแล้วก็เขียนส่วนไว้ แต่เวลาจะเขียนข้างล่าง ให้นักเรียนนับทั้งหมดนะครับนักเรียนต้องจำนะ บนนับสีล่างนับทั้งหมดนะครับบนนับสี ล่างนับทั้งหมดนะครับไม่ได้นับที่ไม่ระบายสีนะ บนนะครับท่องไว้เลยนะบนนับสี ล่างนับทั้งหมดนะครับนับสีมี5ช่องเห็นไหมครับส่วนล่างนับทั้งหมด1 2 3 4 5 6เพราะนั้นก็ได้เลยครับเศษ5ส่วน6นั่นเองครับก็เขียนเวลาเขียนก็อ่านตรงๆค่ะอ่านจากบนมาล่างครับเรียนสังเกตนะครับ เศษ1ข้างบนจะเป็นคำว่าเศษข้างล่างจะเป็นคำว่าส่วนเศษ1เห็นไหมครับ ส่วน3นะครับอันนี้ก็เศษ2เห็นไหมครับ เศษ2ตัวนี้เห็นไหม ส่วน5เห็นไหมครับมันจะก็เป็นค่าตรงๆเลยนะครับส่วนตัวนี้ก็ข้างบนเลขอะไรเลข5ก็เป็นเศษ5ส่วน6แค่นี้เองนะครับนักเรียน นะครับเศษ5ส่วน6ก็คือเวลา เขียนอ่านค่าเนี่ยแล้วก็เขียนตรงๆเลยครับเขียน ไล่จากข้างบนมาเลยข้างบนเศษอะไรสมมุติเศษ7ก็เขียนเศษ7ข้างล่างเป็นเลข8ก็ส่วน8ประมาณนี้นะครับผม อันนี้จะแสดงรูปแบบครับว่า2ส่วน6จำเป็นต้องเป็นวงกลมเดียวไหมไม่จำเป็นครับมันเป็นได้ทุกรูปที่แบ่งเป็นสัดส่วน ส่วนละเท่าๆกันจะเป็นรูปวงกลมสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมก็ได้นะครับหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมได้หมดเลยแต่ถ้าให้แบ่งแต่ละส่วนให้มันเท่ากันแค่นั้นเองครับหลักการคือให้เท่ากันนะครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็นรูปวงกลมสี่เหลี่ยมนะครับแต่ครูจะยกตัวอย่างมาแค่วงกลมกับสี่เหลี่ยมพอนะครับอันนี้เห็นไหมครับนักเรียนระบายทั้งหมด2 2จุดเห็นไหมตรงที่เป็นสี2 2 2 2ชิ้นใช่ไหมครับส่วนตัวส่วนคือ6ก็คือนับชิ้นด้านล่างนะครับเห็นไหมนะ แต่ละรูปนะครับกระบวนคือที่ระบายสีระบาย1 2ระบาย1 2ระบาย1 2เหมือนกันหมดเลยเห็นไหมครับส่วนตัวส่วนคือทั้งหมด1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6โอเคแค่นี้เราก็ได้แล้วนะครับ สามเหลี่ยมก็มีเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ครูให้ไปเลยครับทำเหมือนกันง่ายๆนะครับในสัปดาห์แรกงานของเราก็จะยังง่ายๆอยู่นะครับก็ทำแล้วสัปดาห์หน้าเอามาส่งแล้วรับงานสัปดาห์ใหม่ไปนะครับแล้วพบกันสัปดาห์หน้าสวัสดีครับตั้งใจทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะครับ